น้อมกราบ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ อันมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์ปฐมทรงเป็นประธาน องค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ องค์หลวงปู่ปานวัดบางนมโค กราบสวัสดีท่านอาจารย์ดอกเตอร์โรจน์ ท่านพี่ใหญ่ และสวัสดีพี่น้องในกลุ่มทุกท่านครับ ข้าพเจ้าชื่อดวัฒน์ กมลเจริญ รหัสพระอริยะ หกห้าขีดหนึ่งหนึ่งขีดสองห้า ในลำดับพระสกิทาคามีผลของข้าพเจ้านั้น มีอุปสรรคอยู่พอสมควรครับ เลยนำมาขอเล่าเป็นวิทยาทาน เหตุคือเมื่อได้พระสกิทาคามีมรรคแล้ว ก็มีเพื่อนที่รู้จักกันในกลุ่มสามคน ได้เลื่อนขั้นเป็นพระสกิทาคามีผลก่อนเรา เราเลยรู้สึกว่าเราอยากได้ เราต้องได้เลื่อนขั้นบ้างแล้ว ทิ้งเวลามาร่วมสองเดือน จึงรู้ตัวเอาทีหลังว่า เกิดกิเลส โลภหลงอยากได้จนเกินไป จิตไม่ปล่อยวางเท่าที่ควร เมื่อนึกขึ้นได้แล้วก็เลิกคาดหวัง แล้วปฏิบัติตามเส้นทาง และปกติข้าพเจ้าเป็นคนอ่านศึกษาตำราขององค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำอยู่พอสมควร จึงนึกถึงข้อธรรมที่องค์หลวงพ่อเคยบอกไว้ว่า พระโสดาบันกับพระสกิทาคามีนั้น มีศีลมีสังโยชน์เหมือนกัน แต่จิตจะละเอียดกว่า คือมีโลภโกรธหลงเบาบางกว่า คือให้มีพรหมวิหารสี่ประจำใจ และมีอภัยทานเข้าไปด้วย จึงทำตามแนวทางนี้ เลิกคาดหวังแล้วจากพระพระไปพร้อมกับมีพรหมวิหารสี่เต็มในใจ ในเช้าวันที่ข้าพเจ้าจะเข้าได้ ข้าพเจ้าตั้งใจเต็มกำลังว่าวันนี้จะเป็นมิตร จะมีเมตตากับคนกับสัตว์ทุกชีวิต และจะไม่โกรธเคืองใครเลย เมื่อนึกได้แบบนี้จิตก็เป็นสุข แล้วจับภาพพระต่อเนื่องไป ในสายวันนั้นก็ได้รับประกาศเป็นพระสกิทาคามีผล โดยใช้เวลา หกสิบสอง วัน จากพระสกิทาคามีมรรคครับ เรื่องราวในขั้นพระสกิทาคามีผลของข้าพเจ้าก็มีเพียงเท่านี้ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะครับ สร้างกำลังใจให้กับตัวเราเองให้ได้ ถ้ามีอิทธิบาทสี่เต็มหัวใจ ยังไงก็สำเร็จแน่นอนครับ น้อมกราบขอบพระคุณองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ท่านอาจารย์ดอกเตอร์โรจน์ ท่านพี่ใหญ่ ครูลพิศออน ที่ช่วยชี้แนะแนวทางและเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้ามาตลอด กราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ